สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ลิเวอร์พูลได้ติดต่อไปที่เบนฟิก้าเพื่อคว้าตัวอันโตนิโอซิวาประกันหลังดาวรุ่งด้วยค่าฉีกสัญญา 85.2 ล้านปอนด์ อันโตนิโอซิวานะครับเป็นดาวรุ่งที่เนื้อหอมที่สุดคนหนึ่งในตลาดการซื้อขายนักเตะและลิเวอร์พูลก็เป็นหนึ่งในสโมสรที่ต้องการตัวเขาไปเสริมแนวรับรายงานจากสื่อโปรตุเกสอย่างคอร์ดิเนเลดามันยาระบุว่าเบนฟิก้าตกลงขายดาวรุ่งคนสำคัญรายนี้ในช่วงซัมเมอร์นี้แต่มีเงื่อนไขเดียวโดยสื่อการรายงานว่าลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและล่าสุดเป็นอาร์เซนอลต่างก็ต้องการตัวซิวา ปืนใหญ่นะครับเป็นทีมพรีเมียร์ลีกล่าสุดที่ติดต่อไปหาเบนฟิก้าเพื่อสอบถามถึงกองหลังรายนี้ซึ่งทางลิเวอร์พูลก็ได้ทำการติดต่อเจรจาไปก่อนหน้านั้นแล้วโดยมีรายงานว่าแม้ปารีสแซงต์แชร์แมงทีมแชมป์จากฝรั่งเศสและเรอัลมาดริดทีมแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกล่าสุดก็ยังอยากได้ตัวดาวรุ่งทีมชาติโปรตุเกสรายนี้ไปร่วมทัพอย่างไรก็ตามซิวาต้องการย้ายไปเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกมากกว่าซึ่งอาร์เซนอลกำลังพยายามแซงหน้าลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อปิดดีลนี้เบนฟิก้าได้แจ้งให้กับทีมที่สนใจให้ได้ทราบว่าพวกเขาพร้อมขายดาวเตะในวัย 20 ปีรายนี้ในราคา 100 ล้านยูโรหรือ 85.2 ล้านปอนด์ซึ่งเป็นค่าฉีกสัญญาของเขาดาวรุ่งรายนี้ลงเล่น 29 นัดในลีกสูงสุดของโปรตุเกสเมื่อฤดูกาลที่แล้วและช่วยให้เบนฟิก้าเก็บคลีนชีทได้ 15 นัดเลยทีเดียว เขาลงเล่นให้กับทีมชาติโปรตุเกสชุดใหญ่ไปแล้วนะครับ 9 เกมและมีชื่อติดทีมชาติโปรตุเกสชุดสู้ศึกลุยยูโร 2024 ลิเวอร์พูลเคยจ่ายเงิน 75 ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวไวจิล ฟันไดส์มาในปี 2018 และในไม่ช้าพวกเขาจะต้องหาตัวแทนระยะยาวของปราการหลังจอมเก๋าผู้นี้คุณคิดว่าลิเวอร์พูลควรทุ่มเงิน 85.2 ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวอันโตนิโอซิลวาหรือไม่ล่ะครับ ลิเวอร์พูลจีบหนักจ่อคว้าตัวแข้งเทพที่ฮวนโรมันริเกลเม่บอกว่าโคตรเก่ง อาร์เนอร์สล็อตนะครับผู้จัดการทีมคนใหม่ของหงแดงลิเวอร์พูลพร้อมลุยตลาดการซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้แบบเร็วๆสล็อตรอคอยที่สถานงานต่อความสำเร็จจากเจอร์เก้นคล็อปที่อำลาทีมไปแบบสุดซึ้งตอนนี้เขาก็พร้อมเริ่มงานแล้วและกำลังดูว่าจะอัปเกรดทีมชุดแรกยังไงดีมีข่าวว่าลิเวอร์พูลอยากจะได้เซนเตอร์แบ็กมาเสริมทัพเป็นอันดับแรกแต่ก็ไม่ใช่เป้าหมายเดียวนะฮะสล็อตอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยกว่าที่จะประเมินผู้เล่นแต่ละคนได้อย่างละเอียดแต่ที่แน่ๆไม่ต้องรอนานก็รู้ว่าทีมขาดกองกลางตัวรับเทพๆไปสักคนลิเวอร์พูลรุกหนักสนใจอลันวาเรราโชคดีที่ทีมงานแมวมองของลิเวอร์พูลนั้นเห็นตรงกันว่าทีมขาดกองกลางตัวรับจริงๆวัตถุรุเอนโดนะฮะก็ทำได้ดีในช่วงแรกๆแต่พอฟอร์มตกก็คือดิ่งลงเหวเลยกัปตันทีมชาติญี่ปุ่นในวัย 31 ปีแล้วก็แค่ตัวแทนระยะสั้นแค่นั้นแหละลิเวอร์พูลของพวกเรายังต้องการตัวแทนระยะยาวของฟาบิโยอยู่ดีนะฮะโดยมีข่าวจากเอดูดูเบอร์เกอร์นะฮะนักข่าวชาวสเปน ว่าณตอนนี้หงแดงกำลังเล็งไปที่อารันวาเรรากองกลางของปอร์โต้ในวัย 22 ปีหลังจากมีข่าวเชื่อมโยงกันมาตลอดทั้งฤดูกาลเบเกอร์บอกว่าลิเวอร์พูลจะเริ่มต้นเปิดฉากเจรจาคว้าตัวดาวรุ่งรายนี้แล้วลิเวอร์พูลทุ่มสุดตัวเพื่ออารันวาเรราหนึ่งในเป้าหมายของทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นักข่าวบอกค่าฉีกสัญญาของเขาอยู่ที่ 70 ล้านปอนด์และโบคาจูเนียร์ต้นสกัดเก่าจะได้ส่วนแบ่งด้วยโดยคาดการณ์ว่าลิเวอร์พูลจะเปิดโต๊ะเจรจากับปอร์โต้เร็วๆนี้แถมเจ้าตัวยังติดทีมชาติอาร์เจนตินาไปเล่นในศึกโอลิมปิกเกมที่กรุงปารีสอีกด้วยนะฮะ โดยฮวนโรมันริเกลเม่นะฮะการันตีว่าอารันวาเรล่านั่นคือของจริงถ้าแฟนๆหงแดงคนไหนไม่รู้ว่าอารันวาเรล่าเก่งแค่ไหนก็ลองไปฟังตำนานลูกหนังคนนี้พูดดูฮะฮวนโรมันริเกลเม่คือหนึ่งในเพลย์เมเกอร์ที่เก่งที่สุดตลอดกาลถึงแม้แฟนบอลยุโรปจะไม่ค่อยได้เห็นฟอร์มเทพๆของเขาแต่ริเกลเม่คือซูเปอร์สตาร์ของโบคาจูเนียร์ที่ใครๆต่างก็รักตอนนี้เขาได้เป็นประธานสโมสรและได้เห็นว่าอารันวาเรราเติบโตมาจากอะคาเดมี่ของโบคาจูเนียร์จนมาเป็นตัวหลักของทีมชุดใหญ่ริเกเม่ให้สัมภาษณ์กับทางด้านของ TyC Sport สื่อในอาร์เจนตินาเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาว่าอารันวาเรราคือปรากฏการณ์และพร้อมแล้วสำหรับความท้าทายครั้งใหม่ถ้ามีสโมสรไหนซื้อเข้าไปผมก็ยินดีด้วยนะเพราะเขาเป็นคนดีมากและทำทุกอย่างที่นักฟุตบอลควรทำลิเกลเม่กล่าวเขาลงเล่นไปมากกว่า100 เกมคว้า 5 แชมป์และย้ายไปลีกที่ทำให้เขาพัฒนาต่อไปได้อีกมันคือปรากฏการณ์ขอให้เขาได้ย้ายไปสโมสรใหญ่ๆนะเพราะเขาสมควรได้รับมัน อาร์เนอร์ สล็อตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลคนใหม่ได้แนะนำให้สโมสรลิเวอร์พูลพิจารณาคว้าตัวซานติโก จิมิเนสกองหน้าดาวรุ่งของเฟเยนูร์ดมาร่วมทีมโดยเชื่อมั่นในศักยภาพของนักเตะรายนี้ว่าจะสามารถสร้างผลงานที่โดดเด่นในศึกพรีเมียร์ลีกได้ สล็อตเพิ่งเข้ามารับตำแหน่งแทนที่เจอร์เก้นคล็อปได้แจ้งต่อผู้บริหารของสโมสรลิเวอร์พูลถึงความสามารถของจิมิเนสโดยระบุว่ากองหน้าในวัย 23 ปีรายนี้เป็นหนึ่งในนักเตะที่มีศักยภาพสูงและพร้อมสำหรับความท้าทายในพรีเมียร์ลีก ชิมิเนสนะครับสร้างผลงานอันยอดเยี่ยมกับเฟเยนูร์ดนับตั้งแต่ย้ายมาจากครูซอาซูเมื่อ 2 ปีก่อนโดยเขาทำได้ถึง 49 ประตูนอกจากนี้เขายังได้รับความสนใจจากสโมสรชั้นนำทั่วยุโรปทั้งท็อตแนมฮอตสเปอร์ อาร์เซนอล เอซีมิลาน และแอตเลติโกมาดริด ลิเวอร์พูลกำลังมองหาตัวเลือกในตำแหน่งกองหน้าหลังจากที่ดาร์วินนูนเยสทำงานได้ไม่สม่ำเสมอและอาจตัดสินใจเซ็นกับชิมิเนสหากสามารถตกลงค่าตัวกับเฟเยนูร์ดได้ อย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลจะต้องเผชิญกับการแข่งขันจากสโมสรอื่นๆที่ให้ความสนใจในตัวจิมิเนสโดยเฉพาะท็อตแนมฮอตสเปอร์ซึ่งแสดงความสนใจอย่างจริงจังมาก จิมิเนสยังมีสัญญาผูกมัดกับเฟเยนูร์ดจนถึงปี 2027 และคาดการณ์ว่าสโมสรจะสามารถทำกำไรได้อย่างมากจากการขายเขาในตลาดการซื้อขายนักเตะครั้งนี้ ด่วนฟาบริซิโอ โรมาโนเผยเองลิเวอร์พูลจริงจังกับการคว้าตัวตัวรุกจากลีดยูไนเต็ดค่าตัว 30 ล้านปอนด์โรมาโนออกโรงโต้ลิเวอร์พูลยังไม่เลิกสนใจตัวรุกของลีดยูไนเต็ดโดยก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลได้ยกเลิกความสนใจรายเซนซิโอซัมเมอร์วิลไปแล้วก่อนที่จะมีการอัปเดตล่าสุดจากฟาบริซิโอ โรมาโนว่าพวกเขายังคงติดต่อและต้องการเซ็นสัญญากับแข้งรายนี้เช่นเดิม ลิเวอร์พูลกำลังเตรียมพร้อมสำหรับการซื้อขายตลาดนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่จะช่วยให้ทีมเริ่มต้นยุคใหม่ของผู้จัดการทีมคนใหม่อย่างอาร์เนอ สล็อตได้อย่างสวยงามลิเวอร์พูลต้องการเสริมความแข็งแกร่งในตำแหน่งกองหน้าซึ่งมีข่าวเชื่อมโยงกับนักเตะหลายคนรวมถึงโมเมดคูดุสแต่ล่าสุดฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวชื่อดังก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจคลายเซนซิโอซัมเมอร์วิลนักเตะจากลีดยูไนเต็ดอย่างจริงจัง หลังจากที่ลีดพลาดการเลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์อังกฤษนักข่าวเบนจาคอบรายงานมาว่าซัมเมอร์วิลอาจมีค่าตัวเพียงแค่ 30 ล้านปอนด์ซึ่งถือได้ว่าเป็นราคาที่ไม่สูงมากนักเมื่อเปรียบเทียบกับผลงานของเขาในฤดูกาลที่มันมาโดยซัมเมอร์วิลทำได้ 21 ประตูกับอีก 10 แอสซิสต์จาก 49 เกมและได้รับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของแชมเปี้ยนชิพ โรมาโน่กล่าวว่าครายเซนซิโอซัมเมอร์วิลน่าจะย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้แน่นอนโดยมี2สโมสรให้ความสนใจเป็นพิเศษก็คือลิเวอร์พูลและเชลซีทั้งสองสโมสรกำลังจับตาดูสถานการณ์ของซัมเมอร์วิลอย่างใกล้ชิดอย่างไรก็ตามการที่เชลซีให้ความสนใจในตัวซัมเมอร์วิลเช่นกันอาจทำให้ลิเวอร์พูลต้องเจอกับการแข่งขันการเข้าตัวนักเตะรายนี้แบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ ทำแทนกันไม่ได้อดีตข้างยันแฟนบอลลิเวอร์พูลอย่าคาดหวังอาร์เนอร์สล็อต อีกอร์ปิสคานนะครับอดีตกองกลางของลิเวอร์พูลเปิดปากชี้ชัดไม่มีใครแทนที่เจอร์เก้นคล็อปได้พร้อมแนะนำสาวกหงแดงอย่าด่วนคาดหวังในตัวอาร์เนอร์สล็อตผู้จัดการทีมคนใหม่ สล็อตโค้ชดัตเริ่มต้นงานกับลิเวอร์พูลอย่างเป็นทางการแล้วแม้สโมสรจะยังไม่ด่วนตั้งโต๊ะแถลงข่าวเปิดตัวของเขาอย่างเป็นทางการหลังดึงกุนซือสกินเฮดมาจากทีมเฟเยนูร์ดให้เป็นตัวแทนของอดีตกุนซือชาวเยอรมันที่ขออำลาทีม แม้บอร์ดของทีมแอนฟิลด์จะมั่นใจในฝีมือของสล็อตว่ามีแนวทางการคุมทีมที่สอดคล้องกับเจอร์เก้นคล็อปแต่อีกอร์ปิสการมองว่าไม่มีใครสามารถแทนที่เจอร์เก้นคล็อปได้จึงเตือนไปยังกองเชียร์เดอะคอปว่าอย่าด่วนคาดหวังในตัวกุนซือคนใหม่ ไม่มีใครสามารถแทนที่เจอร์เก้นคล็อปได้มันเป็นไปไม่ได้ที่จะแทนที่โค้ชอย่างเขาอดีตกองกลางทีมชาติโครเอเชียให้สัมภาษณ์เมื่อวันที่ 1 มิถุนายนผมไม่คิดว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลสมควรคาดหวังเขามันไม่ยุติธรรมหากจะมีใครคาดหวังจากสล็อตอย่างไรก็ดีบิสการยังมั่นใจว่าอดีตต้นสังกัดเป็นทีมที่ดีและจะยังลุ้นคว้าความสำเร็จในซีซั่นหน้าได้เช่นเดิมมันเป็นยุคใหม่มันเป็นการเริ่มต้นกับโค้ชคนใหม่ซึ่งต้องการการสนับสนุนเขาจำเป็นจะต้องได้รับสิ่งนี้จากแฟนบอลเช่นเดียวกัน กับโค้ชทุกคนและนักเตะทุกคนซึ่งเล่นให้กับลิเวอร์พูลพวกเขาเป็นทีมที่ดีพวกเขาเป็นทีมพลังหนุ่มพวกเขามีความสามารถและแน่นอนผมคาดว่าลิเวอร์พูลจะท้าทายโทรฟี่ได้ โคดี้ กัปโปเปิดเผยถึงบทเรียนสำคัญที่ได้รับจากเจเก้นคล็อป โคดี้ กัปโปนะฮะกองหน้าทีมชาติฮอลแลนด์ของลิเวอร์พูลได้เปิดเผยถึงประสบการณ์การทำงานร่วมกับเยเก้นคล็อปอดีตผู้จัดการทีมชาวเยอรมันและบทเรียนที่มีคุณค่าที่เขาได้รับจากโค้ชกัปโปย้ายจากพีวีไฮเฟนมาร่วมทีมลิเวอร์พูลเมื่อเดือนมกราคมปี 2023 ภายใต้การคุมทีมของเจเก้นคล็อปและสามารถคว้าแชมป์ลีกคัพร่วมกับทีมได้ในเดือนกุมภาพันธ์ซึ่งเป็นถ้วยรางวัลสุดท้ายของเจเก้นคล็อปกับสโมสร กัปโปกล่าวชื่นชมเจเก้นคล็อปที่มีอิทธิพลอย่างมากต่อสโมสรแฟนบอลและนักเตะตลอดระยะเวลา 9 ปีที่แอนฟิลด์โดยเฉพาะอย่างยิ่งการนำทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโดยการให้สัมภาษณ์กับเดอะเทเลกราฟกัปโปกล่าวว่าสิ่งสำคัญที่สุดที่ผมเรียนรู้จากเขาคือคุณไม่จำเป็นจะต้องพิสูจน์อะไรให้กับใครนอกจากตัวคุณเองเขาเสริมว่าเจคอบมีวิธีการกระตุ้นนักเตะที่แตกต่างกันไปในแต่ละครั้งเพื่อให้เขาสามารถดึงศักยภาพออกมาได้อย่างเต็มที่ ขณะที่อาร์เนอ สล็อตผู้จัดการทีมคนใหม่ของลิเวอร์พูลจะต้องเจอกับความท้าทายในการสานต่อความสำเร็จของเจอร์เก้นคล็อปกัปโปก็ยอมรับว่าเขายังไม่ได้พูดคุยกับสล็อตแต่จากประสบการณ์ที่เคยเผชิญหน้ากันมาก่อนตอนที่สล็อตคุมทีมเฟเยนูร์ดทำให้เขามั่นใจว่าสล็อตจะนำความท้าทายใหม่ๆมาสู่ทีมอย่างแน่นอน โชเซ่ มูรินโญ่ถึงกับตะลึงแฟนบอลลิเวอร์พูลร้องเพลง You Will Never Walk Alone ก่อนนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ในวันนี้ของปี 2019 ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ยุโรปสมัยที่ 6 โดยเอาชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ 2-0 ที่กรุงมาดริดประตูจากโมซาลาห์และดิว็อกโอลิกี้ก่อนเกมมีช่วงเวลาสุดประทับใจที่สตูดิโอถ่ายทอดสดทางทีวีเมื่อ2คู่แข่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของลิเวอร์พูล ต้องทึ่งกับทะเลสีแดงของแฟนๆในสนาม อาร์แซน เวนเกอร์และโชเซ่ มูรินโญ่ต่างตกตะลึงเมื่อแฟนๆลิเวอร์พูลร่วมกันร้องเพลง You Will Never Walk Alone ก่อนเกมนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแฟนๆลิเวอร์พูลกว่า 50,000 คนแห่กันไปชมเกมที่สนามวานด้าเมโทรโปลิตาโนในกรุงมาดริดแฟนๆลิเวอร์พูลขึ้นชื่อลือชาเรื่องความหลงใหลในทีมอยู่แล้วแต่การที่พวกเขาร้องเพลงสโมสรของพวกเขาทำให้โชเซ่ มูรินโญ่และอาร์แซน เวนเกอร์ซึ่งทำหน้าที่เป็นนักวิเคราะห์เกมให้กับ beIN Sports รู้สึกทึ่งเมื่อพิธีกรถามถึงบรรยากาศมูรินโญ่ตอบว่าว้าวมันสวยงามเกินกว่าจะบรรยายก่อนที่อดีตผู้จัดการทีมอาร์เซนอลอาร์เซน เวนเกอร์จะเสริมว่ามันสุดยอดมาก มูรินโญ่จะกลับมาทำหน้าที่วิเคราะห์เกมให้กับ TNT Sport อีกครั้งในเกมที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์พบกับอดีตทีมของเขาอย่างเรอัลมาดริดที่สนามเวมบลีย์สเตเดียมจากนั้นเขาจะเข้ารับตำแหน่งผู้จัดการทีมเฟเนบาเช่หลังจากที่ถูกปลดออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมโรม่าเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับ โมเมดซาลาห์โกนผมเปลี่ยนลุคใหม่แฟนบอลลิเวอร์พูลตะลึงแฟนบอลลิเวอร์พูลต้องประหลาดใจนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วโมเมดซาลาห์ปรากฏตัวด้วยลุคใหม่ที่ไม่มีผมหยิกฟูเป็นเอกลักษณ์อีกต่อไปแล้ว นับตั้งแต่ย้ายมาแอนฟิลด์ซาลาห์ไว้ทรงผมแอฟโรหยิกสั้นมาโดยตลอดซึ่งกลายเป็นสัญลักษณ์ประจำตัวของเขาอย่างไรก็ตามหลังจาก 7 ปีที่ผ่านมาแฟนๆคุ้นเคยกับทรงผมนี้ซาลาห์ก็ตัดสินใจเปลี่ยนแปลงลุคครั้งใหญ่โดยโพสต์ภาพตัวเองในโลกโซเชียลมีเดียที่เผยให้เห็นถึงว่าผมหยิกฟูอันโด่งดังนั้นหายไปแล้ว แม้ช่วงแรกจะมีการเปรียบเทียบกับอาร์เนอร์สล็อตโค้ชคนใหม่ของทีมซึ่งเป็นคนหัวล้านแต่ก็ยังไม่ชัดเจนว่าผมของซาลาห์จะสั้นแค่ไหน ตอนนี้ภาพใหม่ของกองหน้าลิเวอร์พูลแสดงให้เห็นว่าเขาตัดสินใจเลือกทรงผมแบบไหนนอกจากการเปลี่ยนแปลงของซาลาห์แล้วนะฮะแฟนๆลิเวอร์พูลยังได้เห็นโรเบโตเฟอร์มิโนเปลี่ยนลุคใหม่เช่นเดียวกันด้วยตอนนี้สิ่งที่แฟนๆรอคอยก็คือซาดิโอมาเน่จะย้อมผมสีบลอนด์ออกหรือไม่ถ้าทำก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของ3กองหน้าตัวเก่งของลิเวอร์พูลในอดีต อย่างไรก็ตามเรื่องของทรงผมซาลาห์ไม่ใช่ประเด็นสำคัญที่สุดในช่วงซัมเมอร์นี้ยังมีความไม่แน่นอนเกี่ยวกับอนาคตของซาลาห์ในถิ่นแอนฟิลด์แม้ตอนนี้ดูเหมือนว่าซาลาห์จะอยู่กับทีมต่อมากกว่าที่จะย้ายออกแต่ก็ยังไม่มีอะไรรับประกันและแน่นอน ต่อประเด็นถกเถียงกันอีกเรื่องก็คือซาลาห์จะได้รับอนุญาตให้ลงเล่นในกีฬาโอลิมปิกกับทีมชาติอียิปต์หรือไม่ซึ่งดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลจะชนะในการไม่ปล่อยซาลาห์ออกจากทีมเพื่อไปแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเกมอย่างไรก็ตามซาลาห์ยังคงถูกเรียกตัวติดทีมชาติอียิปต์ในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก2 นัดในเดือนมิถุนายนก่อนการแข่งขันสมาคมฟุตบอลอียิปต์ได้โพสต์ภาพซาลาห์มาถึงแคมป์ฝึกซ้อมซึ่งเห็นได้ชัดเจนว่าเขาโกนผมออกทั้งหมดแล้วสำหรับตอนนี้นะสถานการณ์ของซาลาห์ยังคงเงียบสงบคาดการณ์ว่าเขาจะยังคงเป็นส่วนหนึ่งของทีมลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้าอย่างแน่นอนแต่ถึงกระนั้นก็ยังมีข่าวลือว่าลิเวอร์พูลกำลังมองหาผู้เล่นที่จะมาที่ตำแหน่งของเขาในอนาคต โยฮันบาโกโยโกถูกยกให้เป็นผู้เล่นที่อาจจะถูกเซ็นสัญญาหากซาลาห์ย้ายออกไปแต่ณตอนนี้ดูเหมือนว่าจะยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆที่ชัดเจนในเรื่องนี้ด้วยเหตุนี้เราจึงไม่คิดว่าซาลาห์จะย้ายออกไป ถ้าทีมจากลีกซาอุดิอาระเบียกลับมาพร้อมข้อเสนอมหาศาลอีกครั้งก็คงจะน่าสนใจว่าลิเวอร์พูลจะตอบสนองอย่างไรแต่ด้วยข่าวที่ลิเวอร์พูลต้องการค่าตัวอย่างน้อยถึง100ล้านปอนด์เราจึงไม่คิดว่าการย้ายทีมจะเกิดขึ้นดังนั้นเราคาดหวังว่าจะได้เห็นซาลาห์และทรงผมใหม่ของเขาในสีเสื้อลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้านะครับ ผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่าเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนวางแผนไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับลิเวอร์พูลและจะย้ายซบเรอัลมาดริดแบบฟรีๆในช่วงซัมเมอร์ปีหน้า โทนี่ คาซาลิโนนักวิจารณ์ชื่อดังก็ได้มาให้สัมภาษณ์ล่าสุดผ่านทางด้านของท็อปสปอร์ตโดยพูดถึงอนาคตของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนรองกัปตันทีมลิเวอร์พูลว่ามีโอกาสที่จะลงเอยย้ายซบเรอัลมาดริดในฤดูกาลหน้าถ้าหากสถานการณ์การต่อสัญญาฉบับใหม่กับต้นสังกัดลิเวอร์พูลยังไม่มีความคืบหน้าเหมือนกับที่กำลังเป็นอยู่ณเวลานี้พร้อมมองว่าลิเวอร์พูลจะเสียหายหนักมากๆถ้าหากสถานการณ์ที่ตัวของเขานั้นกำลังคิดเอาไว้นั้นมันเป็นเรื่องจริง โดยโทนี่คาซาลิโนนั่นมองว่าชื่อเสียงของเรอัลมาดริดนั้นมีอิทธิพลเป็นอย่างมากที่จะทำให้แบ็คขวาทีมชาติอังกฤษในวัย 25 ปีรายนี้นั้นตัดสินใจทิ้งลิเวอร์พูลและไปสร้างชื่อเสียงกับทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกลาลีกาสเปนทีมนี้แทน ใช่สำหรับตัวของผมแล้วเทนต์อเล็กซานเดอร์โนนั้นคือนักเตะที่ยิ่งใหญ่ตอนนี้เขาเหลือสัญญาปีสุดท้ายกับทางลิเวอร์พูลแล้วใช่ไหมแล้วทำไมล่ะทำไมจนถึงป่านนี้ลิเวอร์พูลยังถึงไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆที่ชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับผู้เล่นรายนี้ล่ะ ตอนนี้ผมสังเกตได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมเทนส์อเล็กซานเดอร์โนยังนิ่งเงียบมากๆและไม่มีแม้แต่คำพูดอะไรเลยที่เกี่ยวกับแสดงให้ทุกคนเห็นว่าตัวของคนนั้นต้องการที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่และอยู่ค้าแข่งกับลิเวอร์พูลต่อไปจนเลิกเล่นในฐานะนักเตะสเกลเซอร์ของสโมสร แน่นอนว่าสำหรับผมแล้วนะครับผมมองว่าเทนส์อเล็กซานเดอร์โนนั้นอาจจะกำลังเฝ้ารอเวลาที่ตัวของเขานั้นจะหมดสัญญากับลิเวอร์พูลและย้ายออกจากทีมไปแบบฟรีค่าตัวในช่วงซัมเมอร์ปีหน้า เพราะถ้าเขาอยากอยู่กับทีมต่อไปจริงๆแล้วก็ป่านนี้เขาก็คงออกมาเรียกร้องขอสัญญาฉบับใหม่แล้วล่ะครับพวกคุณต้องไม่ลืมนะครับว่าจูดเบลลิงแฮมนั้นเป็นเพื่อนสนิทของนักเตะรายนี้และที่ผ่านมานั้นผมก็เคยได้ยินมาว่าเรอัลมาดริดนั้นก็สนใจในตัวของเทนส์อเล็กซานเดอร์โนด้วยเช่นเดียวกันไม่แน่ว่าณตอนนี้พวกเขาอาจจะมีการตกลงอะไรลับๆกันเอาไว้แล้วและผมก็มองว่ามีความเป็นไปได้ที่เทนส์อเล็กซานเดอร์โนจะทิ้งลิเวอร์พูลและย้ายซบเรอัลมาดริดแบบฟรีค่าตัวในฤดูกาลหน้า ตอนนี้ลิเวอร์พูลเหลือเพียงแค่โอกาสแค่ช่วงซัมเมอร์นี้เท่านั้นที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่กับเทนส์อเล็กซานเดอร์โนเพราะถ้าเลยช่วงซัมเมอร์ไปแล้วแล้วก็เชื่อได้ว่าเขาจะประกาศความต้องการที่จะย้ายไปซบเรอัลมาดริดในฐานะผู้เล่นฟรีเอเย่นต์เมื่อถึงช่วงเดือนมกราคมปีหน้าอย่างแน่นอนนะฮะ ย้ำอีกครั้งนะครับว่านี่เป็นความคิดของโทนี่คาซาลิโนซึ่งเป็นนักวิเคราะห์วิจารณ์เพียงคนเดียวนะครับ ก็ไม่ใช่ข่าวเชื่อมโยงอะไรที่จริงจังนะครับเป็นแค่ความคิดของนักข่าวรายนี้ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะฮะท่านผู้ชมเป็นรอบเช้านะครับของวันที่2มิถุนายน ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ